มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาฉัฎฐวรรค สติอภิชานันติปัญหาที่11ถามว่า สติความระลึกจะมีแก่ท่านที่รู้ยิ่งพวกเดียวหรือ ราชา สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสถามพระนาคเสนว่า พันเตนาคเสนะข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า สติที่ระลึกถึงข้าวของสารพัดทั้งปวงนี้ จะมีแก่พวกพระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นอภิชานะรู้ยิ่งพวกเดียวนี้หรือ หรือว่า จะมีแก่พวกกุดุมพี คือผู้ที่ต้องตักเตือนบ้างเป็นประการใด พระนาคเสนจึงมีเถรวาจาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพร สตินี้มีแก่คนที่รู้ยิ่ง และคนที่เป็นกุดุมพีก็มีสติด้วยกันสิ้น พระเจ้ากรุงมิลินจึงตรัสว่า โยมนี้เห็นว่าคนที่รู้ยิ่งมีสติ เห็นว่ากุดุมพีนั้นไม่มีสติ พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ ถ้าว่าสติบังเกิดแต่ในสันดานท่านผู้เป็นอภิชานะรู้ยิ่ง สติมิได้มีแก่คนเป็นกุดุมพีแล้ว กิจที่จะเล่าเรียนศิลปศาสตร์วิชาการ และพระกรรมฐาน ในสำนักท่านผู้รู้หลักนักปราชญ์ต้องการอะไร ครูบาอาจารย์ก็หาประโยชน์มิได้ นี่สติมีแก่กุดุมพีจึงต้องการครูบาอาจารย์ให้สั่งสอนเพื่อให้เกิดสติ อาตมาจึงว่าคนที่เป็นอภิชานชาติ รู้หลักนักปราชญ์นี้ก็ดี กุดุมพีก็ดี เป็นผู้มีสติด้วยแท้ขอถวายพระพร ฝ่ายพระเจ้ากรุงมิลินปินประชากร ได้ทรงฟังเถรวาจาก็สิ้นสงสัย มีน้ำพระหฤทัยโสมนัสตรัสว่า กัลโลสิ พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้ สมควรยิ่งนักหนาในการบัดนี้ สติอภิชานันติปัญหาเป็นคำรบ11ในวรรคที่6จบเท่านี้ จบฉัฏฐวรรค